สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่เล่นได้เฉพาะ Android แล้วก็เป็นแอปที่ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ใครอยากเล่นลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปอยากให้ดูให้จบนะคะ จะได้ตัดสินใจได้ว่าเราจะดาวน์โหลดหรือไม่ดาวน์โหลด แอปนี้มีชื่อว่า CrazyHero เป็นแอปเล่นเกมนะ เอ่อ ถามว่าเล่นยากไหม แอปนี้เล่นไม่ยาก ลองเล่นแล้ว นิดนึงก็โอเคอยู่ พอเราสมัครใช่ไหม ใครที่อยากเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป พอเรากดที่ลิงก์เสร็จ เขาก็จะให้เราไปทำการดาวน์โหลดแอป พอเราดาวน์โหลดแอปเสร็จ เขาจะให้เราล็อกอิน การล็อกอินของแอป ล็อกอินได้สองช่องทาง Facebook แล้วก็ Google เราก็เลือกเอาสักอันนึง พอเราเลือกได้เสร็จ เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ อ่า อันนี้เราสามารถกดปิดตรงนี้ได้ นี่ พอเรากดปิดเสร็จ เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ อันนี้คือหน้าในการเล่นเกม ข้างบน ข้างบนตรงนี้จะบอกเกี่ยวกับเลเวลของเรา แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นธนบัตร ซึ่งธนบัตร ไม่ นุ่นว่านะ อันเนี้ยถอนไม่ได้ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่า เราเล่นฟรีนะ มันไม่ได้ได้เงินง่ายขนาดนั้น เนี่ย นุ่นว่ามันถอนไม่ได้ แต่การถอนเงินของแอปอาจจะอยู่ตรงนี้ เราจะใช้เหรียญทองในการถอน ซึ่งการถอนเขาจะใช้เหรียญทองอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญทอง ถอนเข้า True Money Wallet อยู่ที่ สิบ บาท หนึ่งหมื่น เหรียญได้รับเงิน สิบ บาท ใครที่ ใครที่ไม่เกี่ยงนะ ก็สามารถเล่นได้ แต่ถ้าใครที่บอกว่ามัน มันช้ามันนานก็ ก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน นี่ ชวนทำเงิน เราก็สามารถไปกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนเมนูอื่นๆของแอปไม่เยอะค่ะ เนี่ยเมนูพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเหรียญทองการหากิจกรรมต่างๆ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ภารกิจ เนี่ยค่ะ เขาจะมีอีเวนต์หรือมีภารกิจให้เราทำจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็แนะนำเพื่อน ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ เราสามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนการเล่นเกม การเล่นเกม โอเค ให้เรากดตรงนี้ที่เขาเขียนว่า start เกมจะประมาณอารมณ์เหมือน Save Fish บอกเลยการเล่นเกมจะเหมือน Save Fish แต่ว่า Save Fish มันค่อนข้างที่จะเอ่อเหมือนระบบมันมันมันรวนๆยังไงไม่รู้ แต่ว่าอันเนี้ยว่ามันก็ง่ายกว่า วิธีการเล่นก็คือให้เราดูตรงนี้นะ เขาจะมีเวลาแล้วก็จะมีมือชี้บอก ใครที่เพิ่งเล่นครั้งแรก เขาจะมีมือชี้บอกว่า โอ๊ยตาย <laughs> เขาจะมีมือชี้บอกว่า เอ่อ จะต้องไปทำตรงไหน เนี่ยค่ะ นี่คือการเล่นจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือของรางวัล นี่ของรางวัล นี่เห็นไหม อ่ะ ขออีกอันนึง เอ่อ โอเค นี่นี่ นี่ ก็ ก็เล่นไม่ยากนะ เนี่ยค่ะ มองว่าเล่นไม่ยาก อ่ะแค่นี้นี่ตามนี้ โอ้ อ่ะ เปิดมันลงมา นี่การเล่นเกม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เล่นให้ดูแล้วนะว่า มันเล่นยังไง ใครที่เป็นสายเกมประมาณแบบนี้ หรือใครชอบเล่นเกมก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ใครชอบวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนการถอนเงิน เดี๋ยวขอเล่นให้ถึงยอดถอนก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปถอนให้ดูนะคะ ใครที่อยากเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ